กินอาหารทอดอย่างไรไม่อ้วน ไม่ต้องกลัวอ้วน หากินอาหารทอดไม่ต้องกลัวอ้วน ถ้าต้องกินอาหารทอด เคล็ดลับการกินอาหารทอดทำให้ไม่อ้วน อาหารทอดอุดมไปด้วยน้ำมันไขมัน เรามีวิธีการรับประทานอาหารไขมันเหล่านี้แบบไม่ต้องกลัวอ้วนกันอีกแล้ว โดยมีวิธีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เลือกน้ำมันให้ถูกชนิดน้ำมันที่เราใช้ทอดหากเลือกให้ถูกชนิดก็ลดปัญหาลงได้ ซึ่งน้ำมันที่ดีได้แก่ น้ำมันถั่วลิสง น้ำมันดอกคำฝอย น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันคาโนล่า และน้ำมันมะกอก ซึ่งเป็นน้ำมันที่ดีสำหรับใช้ในการทอด สอง เครื่องเคียงช่วยลดผลเสียจากการทอด การรับประทานของทอด ถ้าจะให้ดีต่อสุขภาพก็ควรรับประทานไม่มากจนเกินไป ซึ่งวิธีแก้ปัญหาก็คือใช้เครื่องเคียงวางไว้บนจานด้วย เครื่องเคียงได้แก่ แตงกวา ผักใบเขียว บรอกโคลี หน่อไม้ฝรั่ง ผักโขม หรือผักบวยเล้ง สาม ทอดในน้ำมันอุณหภูมิที่พอเหมาะ เพราะอุณหภูมิของน้ำมันเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อาหารทอดมีโทษต่อสุขภาพ ซึ่งอุณหภูมิของน้ำมันที่เหมาะสมในการนำอาหารลงทอดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนั่นเอง คืออุณหภูมิของน้ำมันที่เหมาะสมในการนำอาหารลงไปทอด คือควรสูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส หากต่ำกว่านี้จะทำให้ต้องใช้เวลาทอดนาน และทำให้อาหารอมน้ำมันโดยไม่จำเป็น แต่ถ้าหากอุณหภูมิสูงเกินไปกว่านี้ก็จะทำให้น้ำมันที่ทอดอาหารปล่อยสารพิษที่มีชื่อว่าสารโพลาซึ่งอาจเกิดสารก่อมะเร็งได้ ฉะนั้นจึงควรทอดที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส สี่ หลังรับประทานอาหารทอดควรทานผักผลไม้ที่มีกากใยสูงตามด้วย เพราะการทานผักผลไม้ที่มีกากใยสูงเท่ากับเป็นการดีท็อกลำไส้ขับล้างสารพิษไปในตัวทำให้เมื่อเรารับประทานอาหารทอดและได้ทานผักผลไม้ตามไปจำนวนมากๆก็จะช่วยทำให้ขับเมือกมันจากอาหารมันๆออกไปได้ช่วยให้ลำไส้สะอาด ห้า อาหารเมนูชุบแป้งทอดควรเลือกแป้งแบบไร้โปรตีนกลูเตนโดยเวลาที่จะทำอาหารชุบแป้งทอดแป้งอเนกประสงค์คือสิ่งที่หยิบมาใช้กันบ่อยที่สุดแป้งเหล่านี้จะมีโปรตีนกลูเตนเป็นส่วนประกอบซึ่งช่วยให้แป้งที่ชุบติดกับอาหารแต่ก็ส่งผลให้แป้งเหล่านั้นอมน้ำมันอย่างมากมายมหาศาลฉะนั้นลองเปลี่ยนมาใช้แป้งข้าวโพดหรือแป้งข้าวเจ้าก็จะไม่อมน้ำมันและดีต่อสุขภาพของเราอีกด้วย หก เติมโรสแมรี่ลงไป ในระหว่างการทอด เช่นเฟรนช์ฟรายจัดเป็นอาหารทอดที่เสี่ยงต่อสารก่อมะเร็ง แต่ถ้าจะให้ดีในขณะทอดต้องเติมโรสแมรี่ลงไปก็จะช่วยลดสารก่อมะเร็งได้ และอย่าทอดนานจนเกินไป ควรทอดให้สุกแบบพอดีพอดีจะได้ไม่อมน้ำมัน ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ